คุโระกลับไปที่คฤหาสน์ของคายะ เขามองออกไปที่ทะเลในยามค่ำคืน อดทนรอให้ลูกเรือมาถึงพรุ่งนี้เช้าแทบไม่ไหว บนทางลาดชัน ลูฟี่ โซโล นามิ และอุซปคุยกันถึงแผนการหยุดกลุ่มโจรสลัดแมวดำบนทางลาดก่อนจะถึงหมู่บ้านไซรัป ลูฟี่ โซโล และนามิเปิดเผยจุดแข็งของตัวเอง โซโลคือฟัน นามิคือขโมย ลูฟี่คือยืด ส่วนอุซปคือซ่อนตัว ที่คฤหาสน์ของคายะ คุโระกลับมาถึงและได้รู้จักแมรี่ว่าคายะกำลังหลับสบาย แมรี่บอกคุโระว่าเขาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของอุซปที่ว่าคุโระเป็นโจรสลัด สิ่งนี้ทำให้คุโระหัวเราะ แน่นอนว่าคุโระไม่พอใจที่ไม่มีใครรู้อดีตของเขา คุโระค้นพบแว่นที่คายะตั้งใจซื้อให้เขาเป็นของขวัญ แมรี่บอกว่าเป็นของขวัญให้คุโระตลอดสามปีที่อยู่ในคฤหาสน์ จากนั้นคุโระมองดูพระจันทร์เสี้ยวและบอกแมรี่ว่าพระจันทร์เสี้ยวทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา มันทำให้แมรี่สับสน ทันใดนั้นคุโระก็เหยียบของขวัญของคายะด้วยเท้าซ้าย การกระทำนี้ทำให้แมรี่ตกใจ คุโระเปิดเผยกับแมรี่ว่าเขาตั้งใจที่จะได้รับมรดกของคายะและทำลายหมู่บ้านไซรัปนี้ มันทำให้แมรี่ตกใจยิ่งกว่าเดิม เขาเปิดถุงมือกรงเล็บแมวและโจมตีแมรี่ทิ้งเขาให้ตาย คุโระขึ้นชั้นบนไปที่ห้องของคายะและกำลังจะฆ่าทายาทสาว จากนั้นเขาตัดสินใจที่จะปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกหน่อย จนกว่าหมู่บ้านจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ บนเรือบีซันแบล็กที่ซ่อนอยู่ในโขดหินขนาดใหญ่บนชายหาดของเกาะตุ๊กแก ลูกเรือคนหนึ่งบอกจังโก้ว่าใกล้รุ่งสางแล้ว จังโก้ออกจากห้องกัปตัน บอกลูกเรือว่ามีเพียงดวงอาทิตย์เท่านั้นที่สามารถปลุกเขาได้ ลูกเรือขอโทษจังโก้ ตอนนี้ลูกเรือกำลังสับสนว่าจังโก้อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่า จากนั้นจังโก้สั่งให้ลูกเรือเริ่มการโจมตี ในขณะเดียวกันบนทางลาดชัน อุซปและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้เทน้ำมันลงบนทางลาด เพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มโจรสลัดแมวดำจะไปไม่ถึงหมู่บ้านไซรัป อุซปยังหวังที่จะใช้ความสามารถในการซุ่มยิงเพื่อขับไล่โจรสลัดออกจากเกาะ ในขณะที่พวกโจรสลัดกำลังยุ่งอยู่กับการพยายามยืนบนพื้นที่มันเยิ้ม ลูฟี่ประทับใจในความฉลาดเฉลียวของอุซป มันทำให้จอมโกหกภูมิใจใกล้จะรุ่งสางแล้ว กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อเพื่อให้กลุ่มโจรสลัดแมวดำมาถึง เบซันแบล็กมาถึงชายฝั่งของเกาะตุ๊กแก พวกมันค้นพบเรือสองลำที่ฮีโร่ของเราใช้มันมาถึงเกาะ ซึ่งหมายความว่าอุซปและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกำลังรออยู่ผิดทาง ต้องขอบคุณการได้ยินที่สมบูรณ์แบบของนามิ พวกเขาค้นพบความผิดพลาดที่สายเกินไป และพยายามไปถึงเนินทางเหนือให้ตรงเวลา มีเพียงนามิและอุซปเท่านั้นที่รู้ทาง ขณะที่ลูฟี่หลงทางที่เกาะตุ๊กแกอย่างไร้ทิศทาง โซโลพยายามผ่านพื้นทางน้ำมันที่นามิทำเขาตกลงไป อุซปเป็นคนแรกที่มาถึงเนินทิศเหนือและเอาชนะกลุ่มโจรสลัดแมวดำบางส่วนโดยใช้ความสามารถในการซุ่มยิง เขาประหลาดใจที่เป็นคนแรกบนเนินทางเหนือ ในขณะเดียวกันโซโลก็ต่อสู้กับพื้นมันเยิ้มซึ่งกลิ้งล้มลงเรื่อยๆและลูฟี่ก็ยังหลงทางอยู่กลับไปที่เนินเขาทางทิศเหนือ อุซปใช้เรื่องโกหกของเขาว่ามีกองทัพร้อยล้านคนเพื่อบังคับให้กลุ่มโจรสลัดแมวดำออกจากเกาะ มีเพียงจังโก้เท่านั้นที่เชื่ออยู่ครู่หนึ่งคำโกหกของอุซปไม่มีผล กลุ่มโจรสลัดแมวดำบางคนพบถุงสมบัติในเรือของกลุ่มหมวกฟาง อุซปใช้โอกาสนี้บอกว่าถุงสมบัติเป็นของเขาเอง พวกโจรสลัดสามารถเก็บมันไว้ได้หากออกจากเกาะไป จังโก้บอกอุซปว่าพยายามแค่ไหนพวกเขาก็ยังจะโจมตีหมู่บ้านอยู่ดี จากนั้นจังโก้ก็ตัดสินใจที่จะสะกดจิตอุซปโดยลูกตุ้มของเขา นามิมาถึงทางลาดทางทิศเหนือทันเวลาเพื่อหยุดอุซปจากการถูกสะกดจิตและหยุดกลุ่มโจรสลัดแมวดำที่ขโมยสมบัติของเธอ ซึ่งทำให้เธอโกรธมาก แน่นอนว่าจังโก้ถูกสะกดจิตด้วยลูกตุ้มของตัวเอง นามิมุ่งมั่นที่จะหยุดไม่ให้โจรสลัดขโมยสมบัติของเธอและโต้เถียงกับอุซปเกี่ยวกับการปล่อยให้โจรสลัดขโมยสมบัติของเธอ หลังจากนั้นพวกเขาก็โต้เถียงกันว่าใครกันที่จะหยุดกลุ่มโจรสลัดแมวดำ ด้วยความรำคาญจากการทะเลาะวิวาทนี้ พวกโจรสลัดจึงเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านไซรัป อุซปและนามิใช้พลังโจมตีหยุดโจรสลัดที่ขวางทางเอาไว้ กลับมาที่เนินอีกด้าน โซโลหมดแรงจากความพยายามอย่างต่อเนื่องในการพยายามเดินผ่านพื้นที่ที่มีคราบน้ำมัน จึงตัดสินใจใช้ดาบเดินผ่านพื้นที่มีคราบมันและมันก็ได้ผล ในขณะเดียวกันลูฟี่ก็ยังคงหลงทางต่อไป ย้อนกลับไปที่เนินทางเหนือกลุ่มโจรสลัดแมวดำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดโดยมีตะปูเรือใบติดอยู่ที่เท้า อุซปใช้มุกหนังสติ๊กของเขาเพื่อล้มโจรสลัดคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามนามิและอุซปไม่สามารถหนีไปได้เพราะทางของพวกเขาถูกขวางโดยตะปูเรือใบ โจรสลัดคนหนึ่งทุบอุซปด้วยค้อนขนาดใหญ่แม้จะได้รับบาดเจ็บอุซปยังคงพยายามหยุดยั้งไม่ให้โจรสลัดไปถึงหมู่บ้านไซรัปจากนั้นนามิก็เข้าร่วมและต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดแมวดำแต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ จังโก้สั่งให้ลูกเรือฆ่าทั้งสองและทำตามแผนของคุโร่ต่อไป โจรสลัดตกลงที่จะดำเนินการต่อขณะที่พวกเขากำลังตรงไปที่หมู่บ้านไซรัปหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดแมวดำได้เตะอุซปออกไปไกลๆแม้ว่าเขาจะขอร้องไม่ให้โจมตีหมู่บ้านก็ตามหลังจากนั้นเขาก็ได้เห็นภาพเพื่อนๆของเขากลุ่มโจรสลัดอุซปกับคายะ ทันใดนั้นกลุ่มโจรสลัดแมวดำก็ถูกผลักกลับลงไปบนเนินเขาทางทิศเหนือ ลูฟี่และโซโลนั่นเองที่เป็นคนทำ พวกเขาไม่พอใจเล็กน้อยที่กลุ่มโจรสลัดแมวดำไม่แข็งแกร่งอย่างที่คิด โซโลโกรธนามิที่ทิ้งเขาบนพื้นมันเยิ้ม ส่วนลูฟี่โกรธอุซปที่ไม่บอกทิศทางที่ถูกต้อง กลับมาที่หมู่บ้านไซรัปคุโระหงุดหงิดและไม่พอใจกลุ่มโจรสลัดแมวดำเพราะพวกนั้นยังมาไม่ถึงหมู่บ้านคุโระตั้งใจจะฆ่าลูกเรือของตัวเองหากทำให้เขาผิดหวัง จากนั้นคุโระก็ออกจากคฤหาสน์พร้อมกับอาวุธในกระเป๋าและไปที่เนินทางทิศเหนือ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามองโดยหอมใหญ่ หอมใหญ่สงสัยว่าทำไมเขาถึงไปทางทิศเหนือกันนะ แล้วตอนนี้ก็จบลง